ปกป้องรถที่คุณรักด้วยฟิล์มกันรอย พร้อมตกแต่งและเปลี่ยนสีเฉพาะจุดเพิ่มความโดดเด่นตามสไตล์ของคุณ ผสมผสานกันอย่างลงตัวครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Ora Good Cat ด้านหลังเรานี้นะครับ เป็นตัว GT นะครับ ลูกค้าเข้ามารับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแบบด้านนะครับ ลูกค้าได้ปรึกษากับทางร้านเนี่ยมาเป็นระยะเวลา 2 เดือนถึง 3 เดือนเลยนะครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่จุดแรกกันเลยนะครับ คือตัวสเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้นะครับ เดิมจากโรงงานเนี่ยเขาออกแบบมาเป็นสีเหลืองล้วนเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ติดตั้งเป็นฟิล์มใสให้ลูกค้า แล้วก็เห็นว่าตัวโลโก้ GT ด้านท้ายรถเนี่ยมันเป็นสีแดง ด้านหน้าเราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย wrap เป็นฟิล์มสีแดงเพิ่มเติมลงไปตรงโลโก้ GT นะครับ ตรงไฟหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้เราเลือกเป็นติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ตรงขอบไฟหน้าตรงนี้ เราเลือกเป็นติดฟิล์มเหลืองให้กับลูกค้า มันก็จะไปรับกับตรงกระจกมองข้างล้อแม็กแล้วก็โลโก้ GT ด้านท้ายรถนะครับ ก็จะเพิ่มความสปอร์ตโดดเด่นเข้าไปอีกเท่าตัวเหมือนกันนะฮะ ตัวหลังคาเราเลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยติดเป็นฟิล์มใสกันรอย ซึ่งมันจะทำให้ตัวหลังคาเนี่ยออกมาเป็นสไตล์หลังคาแก้ว มันจะทำให้รถเนี่ยดู luxury เพิ่มขึ้นมา มันจะไม่ออกแนวสปอร์ตไป 100%นะครับ